คู่เงินคืออะไร ทำไมคุณถึงต้องรู้ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการการเงินวันละคำนะครับ ผมเอ็มจิรยุทธจิรพัฒน์ครับ และคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน อี พี นี้นั่นก็คือคำว่า คู่เงินครับ ซึ่งคำว่าคู่เงินนะครับ หมายถึงการที่นำสกุลเงินหนึ่งนะครับ กับอีกสกุลเงินหนึ่งนะครับ มาจับคู่กันเพื่อเปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าเงินยูโรนะครับ เปรียบเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ แล้วก็คู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าเงินปอนด์อังกฤษเปรียบเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ และนี่นะครับก็คือคู่เงินที่ผมบอกนะครับ ซึ่งเป็นการนำสกุลเงินหนึ่งกับอีกสกุลเงินหนึ่งนะครับ มาจับคู่กันนะครับ เพื่อเปรียบเทียบอัตราแลกเปลี่ยนกันนะครับ และเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเมื่อนำสกุลเงินหนึ่งกับอีกสกุลเงินหนึ่งมาจับคู่กันแล้วนะครับ สกุลเงินไหนนะครับจะมีการแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าลงนะครับ เมื่อนำมาจับคู่กันนะครับ และในตลาด Forex นะครับ คู่เงินนั้นถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ ได้แก่ หนึ่ง Major Currency Pair ครับ ซึ่ง Major Currency Pair หรือว่าคู่เงินหลักนี้นะครับ เป็นคู่เงินที่มีสกุลเงิน ยู เอส ดี อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งในคู่เงินนั้นๆนะครับ เพราะว่าสกุลเงิน ยู เอส ดี นั้นนะครับ เป็นสกุลเงินที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลกนะครับ จึงทำให้มีสภาพคล่องนะครับ แล้วก็มีความเสถียรที่สูงมากครับ จึงทำให้คู่เงินหลักนี้นะครับ เป็นคู่เงินที่มีค่าสเปรดแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นที่ต่ำที่สุดอีกด้วยครับ ซึ่งคู่เงินหลักนะครับ ได้แก่คู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าเงินยูโรนะครับ เปรียบเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ และก็คู่เงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ หรือว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เปรียบเทียบกับเงินเยนของญี่ปุ่นครับ และก็คู่สุดท้ายนะครับ ก็คือ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าเงินปอนด์อังกฤษนะครับ เปรียบเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ และนี่นะครับก็คือคู่เงินหลักหรือว่า Major Currency Pair ครับ และทีนี้นะครับไปดูคู่เงินประเภทที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ ไปดูเลยครับ ซึ่งคู่เงินประเภทที่สองนะครับก็คือ Minor Currency Pair นะครับ หรือว่าคู่เงินรองนะครับ ซึ่งคู่เงินรองนี้นะครับจะเป็นคู่เงินที่ไม่มีสกุลเงิน ยู เอส ดี อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นคู่เงิน อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ หรือว่าเงินยูโรนะครับ เปรียบเทียบกับเงินเยนของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็คู่เงิน จี บี พี เจ พี วาย นะครับ หรือว่าเงินปอนด์อังกฤษนะครับ เปรียบเทียบกับเงินเยนของญี่ปุ่นครับ และนี่นะครับก็คือคู่เงินรองนะครับ หรือว่า minor currency pair นะครับ ซึ่งคู่เงินรองนี้นะครับ จะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ จึงส่งผลให้มีค่าสเปรดและก็ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เราไปดูคู่เงินประเภทที่สามกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ไปดูเลยครับ ซึ่งคู่เงินประเภทที่สามนะครับ ก็คือ exotic currency pair นะครับ หรือว่าคู่เงินเกิดใหม่นะครับ ซึ่งคู่เงินเกิดใหม่นี้นะครับ จะเกี่ยวข้องกับสกุลเงินเกิดใหม่นะครับ จึงทำให้ไม่มีสภาพคล่องที่สูงมากนักนะครับ และก็ส่งผลให้มีค่าสเปรดและก็ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นอย่างมากเลยนะครับ จึงทำให้คู่เงินประเภทนี้นะครับ ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคู่เงินประเภทนี้นะครับ ได้แก่คู่เงิน ยู เอส ดี เอช เค ดี นะครับ หรือว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เปรียบเทียบกับเงินฮ่องกงดอลลาร์ครับ และก็คู่เงิน ยู เอส ดี เอส จี ดี นะครับ หรือว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เปรียบเทียบกับเงินสิงคโปร์ดอลลาร์ครับ และคู่สุดท้ายนะครับ ก็คือคู่เงิน ยู เอส ดี นะครับ ขีด แซด เอ อาร์ นะครับ หรือว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เปรียบเทียบกับเงิน เซาท์แอฟริกาครับ และนี่นะครับก็คือคู่เงินเกิดใหม่หรือว่า Exotic Currency Pair นะครับ ทีนี้นะครับคุณก็คงรู้แล้วว่าคู่เงินแต่ละประเภทนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าคุณชอบคู่เงินประเภทไหนนะครับ ก็สามารถเทรดคู่เงินประเภทนั้นๆได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอยากให้คุณมาดูก่อนว่าคู่เงินที่เทรดเดอร์ทั่วโลกนั้นนิยมเทรดมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือ เจ็ด คู่เงินที่เทรดเดอร์ทั่วโลกนะครับ นิยมเทรดกันมากที่สุดเลยครับ ซึ่งผมมั่นใจเลยนะครับว่าหนึ่งในคู่เงินเหล่านี้นะครับ เป็นคู่เงินที่คุณชอบแน่นอนครับ และถ้าคุณนะครับชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากเราครับ ขอบคุณครับ